ยิง ยิง
ปืนใหญ่หรือว่าราชาแห่งสนามรบเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแบกของสงครามในยุคปัจจุบันครับ อย่างในการรบของรัสเซียยูเครนเนี่ยก็ยิงกันวันหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นนัดครับทำให้เวลาที่เรามีข้อพิพาทกับเพื่อนบ้าน หรือว่ามีแววจะใส่กับคนข้างๆทีไร เราก็มักจะมองหาปืนใหญ่กันทุกที วันนี้ครับ Valor Story ก็ได้รวบรวมปืนใหญ่ตัวจี๊ดๆของทหารบกไทย มาให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมกันครับ มาดูกันว่า top ห้า ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรของทหารบกไทย ปืนไหนจะยิงได้ไกลกว่ากัน เริ่มด้วยอันดับ ห้า ปกค ยี่สิบห้า หรือว่า เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ครับ เป็นปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งตัวจี๊ดของทบครับ เข้าประจำการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ผลิตจากสหรัฐ โดยเป็นปืนใหญ่ประเภทลากจูง และใช้รถ ห้า ตันในการลาก แถมในตำราเนี่ยเขาก็บอกมานะครับว่ามันสามารถนำฮอมายกหิ้วได้ด้วย โดยส่วนประกอบเนี่ยมี สี่ ส่วนด้วยกันครับ ก็คือตัวปืนหรือว่า cannon รถรองปืน carriage เครื่องรับแรงถอย Recoil Mechanism แล้วก็เครื่องควบคุมการยิง Fire Control Equipment ครับ ลำกล้องเนี่ยกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร ยาว หกจุดหนึ่งเจ็ด เมตร หรือ สามสิบเก้า เท่าของความกว้างปากลำกล้อง มีเกลียว สี่สิบแปด เกลียว เวียนขวาแบบคงที่ ระยะยิงเนี่ยไกลสุด สามสิบ กิโลเมตร ยิงจากจตุจักรไปลงธรรมศาสตร์รังสิตประมาณนั้นครับ มุมยิงสูงสุด หนึ่งสองเจ็ดห้า มิลเลียม อัตราเร็วในการยิงสูงสุด สี่ นัดต่อนาที แล้วก็มีเครื่องหมุนปืนเร็วที่เป็นเหมือนจานดาวเทียม เอาไว้หมุนปืนทั้งกระบอกรอบตัวแบบเร็วสุดๆ แล้วก็มีพลประจำปืน สิบสอง นาย เรียกว่าเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลในตำนานเลยก็ว่าได้ครับ สี่ ปกค สามเจ็ด เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า ครับ ก็เป็นปืนใหญ่อัตราจรสายพาน ซึ่งเราเนี่ยก็เคยพูดถึงไปแล้วแบบละเอียดยิบในคลิปที่มีชื่อว่านี่มันไม่ใช่รถถังนะเว้ย เพราะงั้นวันนี้เราก็พูดถึงมันแบบคร่าวๆก็พอนะ โดยมันถูกผลิตขึ้นในบริษัท บี เอ็ม วาย สหรัฐอเมริกา โดยเป็นปืนใหญ่ที่ติดอยู่บนรถเกราะสายพาน ถ้ามองผ่านๆเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นรถถังได้เลย ความเร็วสูงสุด ห้าสิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร ส่วนตัวปืนเนี่ยมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สามสิบเก้า caliber แบบ เอ็ม สองแปดสี่ ความยาวลำเจียว <coughs> ความยาวลำกล้องเนี่ยยาว หกจุดศูนย์เก้า เมตร ระยะไกลสุด สามสิบจุดสอง กิโล ด้วยกระสุนต่อระยะครับ มีพลประจำปืน หก นาย อันนี้ข้อมูลแบบไม่รวม เอ็ม เก้าเก้าสอง เอ หนึ่ง ที่ขับตามกันเป็นสมุนข้างไข่ด้วยนะครับ โดยประจำการที่ป สองพันสิบสอง รอ ปราจีนครับ
ฟังโฆษณาซักแป๊บครัช
ประกาศย้ายร้านใน Shopee ครับทุกคน เนื่องจากตอนนี้เนี่ยร้าน Valor Tactical ได้เปิด Account ร้านใหม่ใน Shopee แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่เคยกดติดตาม หรือว่ากด Follow Account ร้านเก่าของเราเอาไว้เนี่ยได้โปรดเถอะครับ ตามไป Follow Account ร้านใหม่กันด้วยนะครับทุกท่าน ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับ กด Follow ทั้งทีเนี่ยร้านเราก็ต้องมีของสมนาคุณอยู่แล้ว โค้ดส่วนลด สองร้อย บาทนั่นเองครับ โดยจะมีทั้งส่วนลด สองร้อย เมื่อซื้อขั้นต่ำ สองพัน ส่วนลด ห้าร้อย เมื่อซื้อขั้นต่ำ ห้าพัน แล้วก็ส่วนลด หนึ่งพัน เมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ย้ำอีกครั้งครับ Account ใหม่ของ Valor Tactical ใน Shopee อย่าลืมไปกด Follow กันเยอะๆเด้อ อันดับ สาม ปนรสามสี่ จี เอส เอ็น สี่ห้า เอ หนึ่ง ครับ เป็นปืนใหญ่หนักกระสุนวิถีราบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เข้าประจำการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งผลิตโดยโนลิคุมประเทศออสเตรีย มีน้ำหนัก หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบ กิโล ลำกล้องยาว เจ็ดพันสี่สิบหก มิลลิเมตร สี่สิบห้า แคลิเบอร์ ส่วนระยะยิงไกลสุดเนี่ย สามสิบเก้าจุดหก กิโลเมตร ด้วยกระสุนต่อระยะครับ มุมยิงสูงสุด หนึ่งสองแปดศูนย์ ต่ำสุด ลบแปดเก้า มิลเหลี่ยม อัตราความเร็วในการยิงสูงสุด เจ็ด นัดต่อนาที มีพลประจำปืน สิบสอง นาย ใช้รถลากจูงเป็นรถบรรทุกขนาด สิบ ตัน อันดับ สอง ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร อัตราจรล้อยาง เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที เอ็ม จี ครับ ชื่อเต็มๆเนี่ยก็คือ Autonomous Trucks Mounted Gun ผลิตโดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร โดยใช้พื้นฐานจากปืนใหญ่ Atmos ของบริษัท Elbit System ประเทศอิสราเอลครับ ติดตั้งอยู่บนแคร่ดัดแปลงของรถบรรทุกทาทรา หกคูณหก สิบ ตันจากเช็ก ลำกล้องเนี่ยกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ยาว ห้าสิบสอง แคลิเบอร์ ระยะยิงไกลสุด สี่สิบ กิโลเมตร แต่เขาโม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิงได้ไกลถึง ห้าสิบสี่ กิโลเมตรเลยทีเดียว
สามารถยิงได้ถึง ห้าสิบสี่ กิโลเมตร ด้วยกระสุน วี แลบ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรนี่ตกที่ไหนนะ
สระบุรีได้อยู่ครับ
อ๋อ ก็สนามยิงปืนใหญ่รถถังใช่ไหมของศูนย์ม้า น่าจะยิงได้นะครับ ห้าสิบสี่ กิโลเนี่ย
โดยความเร็วในการยิงครับ ถ้าการยิงเป็นชุดก็ประมาณ สาม นัดใน สามสิบ วินาที ส่วนเครื่องปิดท้ายแบบลิ่มเลื่อนทางระดับเปิดอัตโนมัติ เครื่องช่วยบรรจุกระสุนระบบไฮดรอลิก มุมยิงสูงสุด หนึ่งสองสี่สี่ ต่ำสุด สามสิบห้า มิลเหลี่ยม ในเวลากลางวันเนี่ยใช้เวลาในการตั้งยิงน้อยกว่า หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที มีพลประจำปืน หก นาย มีการตั้งปืน การส่ายและการยกลำกล้องด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ การนำร่องเนี่ยใช้ ไอ เอส เอ็น ร่วมกับแผนที่ในระบบ และเรดาร์วัดความเร็วต้นของกระสุนติดตั้งอยู่กับลำกล้องครับ และอันดับหนึ่ง ปนรห้าสอง หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกติดปากกันว่าซีซ่านั่นเองครับ โดยชื่อเต็มๆของมันเนี่ยคือภาษาฝรั่งเศสที่อ่านว่า Google ช่วยด้วย
Camion équipé d'un système d'artillerie.
โอเค หรือที่แปลเป็นไทยว่ารถบรรทุกที่ติดตั้งปืนใหญ่นั่นแหละครับ ผลิตที่ Nexter System ฝรั่งเศสเข้าประจำการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นปืนใหญ่หนักกระสุนวิถีราบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ห้าสิบสอง แคลิเบอร์ ติดอยู่บนรถบรรทุกหุ้มเกราะขนาด หกคูณหก ระยะปฏิบัติการ หกร้อย กิโลเมตร วิ่งบนถนนดำได้ประมาณ เก้าสิบ แต่ว่าถ้าในภูมิประเทศเนี่ยก็ได้สัก ห้าสิบ ครับ ยางเรเดียน ระบบเติมลมปล่อยลมอัตโนมัติ โอเค มาดูตัวปืนกันบ้างครับ ความกว้างปากลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ยาว แปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร มี สี่สิบแปด เกลียว ระยะยิงไกลสุดถ้ากระสุนเบสบีดเนี่ยก็ สี่สิบสอง กิโลครับ มุมยิงสูงสุด หนึ่งสองร้อย ต่ำสุด ลบแปดเก้า มิลเหลี่ยม อัตรายิงสูงสุด หก นัดต่อนาที แต่ว่าถ้าจะยิงต่อเนื่องเนี่ยก็ หนึ่ง นัดต่อนาทีครับ บรรจุกระสุนแบบกึ่งอัตโนมัติด้วยระบบไฮดรอลิก มีพลประจำปืน ห้า นาย ตัวรถบรรจุกระสุน สิบแปด นัด พร้อมชนวนหัว บรรจุดินส่ง สิบแปด ช่องและชนวนท้ายครับ ใช้เครื่องปิดท้ายแบบคลวงเกลียวเซาะร่อง คำนวณการยิงโดยอัตโนมัติด้วยระบบนำร่อง Inertial Navigation System โดยใช้คอมพิวเตอร์แบบจับความเร่งแล้วก็ไจโรสโคป เวลาตั้งยิงเนี่ยก็สามารถติดตั้งระบบพร้อมยิงได้ภายใน หนึ่ หนึ่งถึงสอง นาทีแต่ว่าปัญหาหลักเนี่ยน่าจะเป็นการปอปอครับ เนื่องด้วยมันเนี่ยเป็นปืนจากฝรั่งเศสอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องรอนำเข้า ซึ่งก็ต่างจาก เอ ที เอ็ม จี ครับที่เราผลิตในประเทศทำให้การปฏิบัติบำรุงและการส่งกำลังเนี่ยทำได้ดีกว่า จะเห็นครับว่าหลังๆเนี่ยทางกองทัพก็จะเน้นไปทางปืนใหญ่ติดล้อเยอะขึ้น เพราะว่าข้อดีของปืนใหญ่แบบอัตราจรเนี่ยคือมันสามารถตั้งยิง พอยิงเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถย้ายที่ตั้งได้เร็วกว่าปืนใหญ่แบบลากจูงเยอะเลย ก็เลยมีผลให้ข้าศึกเนี่ยตรวจพบที่ตั้งของปืนเราได้ยาก ลดโอกาสที่มันจะยิงย้อนกลับมาหาเรา หรือที่เขาเรียกกันว่า shoot and scoot ยิงปุ๊บ ชิ่งปั๊บ นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวเด็ดๆของไทย ใครมีปืนใหญ่หรือว่าอาวุธแบบไหนเจ๋งๆ เหมาะกับการทำโกโก้ครันช์นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Valor พี เอ็กซ์ Standard Operation Shirt มาพร้อมกับนวัตกรรมการดีไซน์ที่ระบายอากาศได้ง่าย กับช่องระบายอากาศด้านข้างลำตัว แห้งอย่างไว ใส่สบาย พร้อมลุยภารกิจทุกรูปแบบ เนื้อผ้ายืดหยุ่นเหมาะทุกการเคลื่อนไหว ใส่ใจทุกตะเข็บตัดเย็บด้วยคุณภาพ หากใครสนใจช่องทางสั่งซื้ออยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วครับ Valor พี เอ็กซ์ จาก Valor Tactical
Valor Tactical ประกาศเตือนภัย ประกาศเตือนภัย ประกาศเตือนภัย
ขณะนี้มีมิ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 จฉาชีพแอบอ้างนำชื่อ Valor Tactical ไปขายสินค้าในช่องทางออนไลน์
ประกาศเตือนภัย
เราจึงขอให้ลูกค้าที่น่ารักทุกคนที่ไม่ได้มาซื้อที่หน้าร้านโปรดโปรดโปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อโปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อโปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อ
ประกาศเตือนภัย
ขณะนี้มีมิจฉาชีพแอบฉาชีพมิจฉาชีพ
มิมิ มิ ประกาศเตือนภัย
โปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อ
ประกาศเตือนภัย
บัญชีบัญชีบัญชีการโอนมีแค่บัญชีของบริษัทเท่านั้นมิจฉาชีพทางบริษัทไม่มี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 นโยบายตัวแทนการขายไม่ว่าในกรณีใด
นั้น ก่อนสั่งซื้อ
ๆ ทั้งสิ้นสิ้นมิจฉาชีพแอบอ้าง
สิ้นสิ้น
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางร้าน Valor เลอร์เลอร์
เวเว
Valor Tactical Store com
ประกาศเตือนภัย
หรือ Facebook Valor Tactical Store หรือโทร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 ตามเบอร์ที่ขึ้นตรงหน้านี้โปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อและห่วงใยลูกค้าที่น่ารักทุกคนค่ะ
ค่ะ ด้วยรัก ประกาศเตือนภัย